สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Kamon เช่นเคยนะ วันนี้ทุกคนอาจจะเห็นเราในชุดเดิมกับคลิปที่แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะมาอัดต่อกันให้ดูเลยว่า box set ของเราเนี่ยที่มีทั้งหมดในบ้านนะคะ มีจำนวนทั้งหมดกี่บล็อกด้วยกัน คือคลิปนี้มันเกิดจากการที่มีน้องท่านหนึ่งที่เป็น subscriber ของเรานะคะ ก็ได้มาคอมเมนต์แล้วก็บอกว่าอยากจะดูบล็อกของเราทั้งหมดเลยที่เราสะสมมาเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดูกันนะคะว่าบล็อกของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนิยายวายนิยายจีนหรือว่านิยายอื่นๆน่ะมีอะไรบ้างนะ โอเคค่ะทุกคนเราก็ได้ไปหยิบบล็อกทั้งหมดที่เรามีออกมาจากชั้นหนังสือแล้วก็เอามาวางด้านนี้เรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่าข้างหลังของเราชั้นหนังสือคือโล่งไปเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจากบล็อกที่ไม่ใช่นิยายวายนิยายจีนกันก่อนนะคะ ซึ่งมันมีค่อนข้างน้อยเนาะบล็อกแรกก็คือ Harry Potter นั่นเองค่ะ แต่ว่าเป็นบล็อกของ Harry เวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ คือเราอยากได้บล็อกของเวอร์ชันภาษาไทยมากเลยทุกคนที่มันเป็นแบบเป็นรูปหีบเป็นแบบสวยๆอะแต่ว่าราคาค่อนข้างแรงประมาณสัก ห้าพัน ได้นะคะ ก็เลยไม่มีตังค์ เออรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแรงไปนิดนึง ก็เลยไปสอยมาเป็นบล็อกของเวอร์ชันภาษาอังกฤษที่ราคาค่อนข้างจะเบากว่านะคะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะน่าจะอยู่ประมาณ สองพัน สามพัน ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็รู้สึกว่าบล็อกนี้ค่อนข้างสวยทีเดียวนะ เป็นบล็อกของวิวธรรมชาติของฮอกวอตส์เนี่ย ข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะ แล้วก็เป็นบล็อกที่ค่อนข้างจะประหยัดเนื้อที่บนชั้นหนังสือพอสมควรนะ เพราะว่าเนี่ยมันก็ฟิตตามจำนวนเล่มเลยนะคะเพื่อนๆ มันไม่ได้แบบมีส่วนเกินส่วนต้องอ้าออกเหมือนกับบล็อกอื่นๆใช่ไหม ถ้าเป็นบล็อกพวกรูปปราสาทรูปหีบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีพื้นที่แบบค่อนข้างกว้างนิดนึงในการเก็บนะคะเพื่อนๆ แล้วเราอะดูข้างหลังสิไม่มีที่แล้วจ้า เออก็เลยแบบโอเคจบที่บล็อกนี้นะคะบล็อกนี้ก็ได้มาเมื่อหลายปีที่แล้วนะ แต่จะบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้อ่านเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ เราอ่านแต่เวอร์ชันภาษาไทย แต่ก็ซื้อบล็อกมาเก็บเพื่อความอุ่นใจเฉยๆนะ ต่อมาบล็อกที่สองนะคะทุกคนก็จะเป็นบล็อกของนักเขียนคนไทย เป็นแนวแฟนตาซีเหมือนกันนะเรื่อง witchor นั่นเอง ก็จะเป็นบล็อกที่ค่อนข้างจะ clean clean นะคะ ดีไซน์ก็เรียบง่ายธรรมดานะ ไม่ได้แบบมีอะไรหวือหวามากมาย เพียงแต่ว่าเราอะซื้อเขามาเป็นเซตอยู่แล้วไง นิยายเรื่องนี้มันมีหลายเล่มจบนะคะ ก็เลยคิดว่าควรจะมีบล็อกเอาไว้ใส่น้องเขาสักนิดนึงนะสำหรับนิยายเรื่องนี้เป็นของคุณกันธิดานะคะ นักเขียนที่เขียนเซวีนานั่นเอง แต่ว่าเราอะไม่เคยอ่านเซวีนานะ แล้วก็คิดว่าตัวเราน่าจะไม่อินกับอะไรประมาณนั้นแล้วนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบ มันเป็นนิยายที่ค่อนข้างจะมีเนื้อเรื่องเนื้อหาที่แบบเหมาะกับเราสมัยเด็กมากกว่า ประมาณสัก สิบสอง สิบสาม อะไรเงี้ย เราอาจจะอินใช่ไหม แต่พอเราเริ่มโตขึ้นเราก็คิดว่าถ้าเกิดจะอ่านแฟนตาซีอีกรอบนึงอะ มันน่าจะเป็นแฟนตาซีที่มีเนื้อหาที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็ witchor จะเป็นนิยายแฟนตาซีที่คุณกันธิดาเขาเพิ่งมาเขียนในระยะหลังๆเนาะ ก็เนื้อหามันก็น่าจะอัปเดต น่าจะมีความทันสมัยมากขึ้นแล้ว โอเค เราก็เลยสอยเล่มนี้มา แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้อ่านนะคะทุกคน จะบอกว่า บล็อกที่จะโชว์ในวันนี้คือฉันดอง ฉันดองมาเยอะมาก ประมาณร้อยละแปดสิบคือดองหมดเลยนะ ทุกคนก็อย่าคาดหวังกับการเล่าเรื่องย่อของฉันนะ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันในหมวดที่สองบ้างนะ ก็คือเป็นหมวดของนิยายจีนชายหญิงนั่นเอง สำหรับนิยายที่จะรีวิวต่อไปนี้นะคะ เราจะไม่ได้เรียงตามไทม์ไลน์นะ ว่าเราซื้ออะไรก่อนอะไรหลัง เพราะว่าจำไม่ได้ เออ เอาเป็นว่าเราก็หยิบอะไรมาก่อน เราก็จะรีวิวก่อนละกันนะคะเพื่อนๆ สำหรับบล็อกแรกของนิยายชายหญิงนะคะ จะเป็นบล็อกที่ค่อนข้างใหญ่ที่สุดในบรรดานิยายชายหญิงทั้งหมดละกัน แล้วก็เป็นบล็อกที่สวยนะคะ สวยแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้อย่างอื่นนอกจากการเก็บหนังสือด้วยนะ ก็คือบล็อกของเรื่องผู้เป็นหนึ่งในใต้หล้าคือข้าผู้เดียวนั่นเองนะคะ ขนาดเขาค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะเพื่อนๆ เขาก็จะบรรจุนิยายทั้งได้ทั้งหมดเจ็ดเล่มนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เอามาใส่นิยายนะ คือเราเอามาใส่พวกของแถมอะเพื่อนๆแบบเนี้ย เออ พวกสติกเกอร์เอย โปสการ์ดที่คั่น อะไรอย่างเงี้ย เออ คือเราก็แบบบางทีเราไม่รู้จะเก็บไหนจริงๆ เราก็เอามายัดลงในนี้เลยนะคะ ซึ่งมันเป็นวิธีการเก็บที่ค่อนข้าง hardcore เพราะว่าไม่เป็นระเบียบเลย แต่ว่ามันรกไง มันรกชั้นหนังสือแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนดีนะ ก็เดี๋ยวค่อยมาคิดกันอีกทีแล้วกันเนาะ บล็อกที่สองก็ยังเป็นของพี่แจ่มอยู่ดีนะคะ เป็นของค่ายแจ่มใสอยู่ดี ค่ายเนี้ยค่อนข้างจะทำบล็อกออกมาสวย แล้วก็คุณภาพแบบแข็งแรงมากเหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นบล็อกแม่เหล็กนะคะเพื่อนๆ ซึ่งกางออกมาก็จะเป็นแบบนี้ มันคือบล็อกของเรื่องรัตติกาลซ่อนกลนั่นเองค่ะทุกคน มันจะเป็นบล็อกแม่เหล็กที่แบบเราว่ามันค่อนข้างสวยอะ่ะ มันเป็น feel รถม้าอย่างเงี้ย เออ แล้วก็จะมีเนี่ยข้างหลังนะคะเป็นต้นไม้ ซึ่งเราซื้อบล็อกอันเนี้ยมาเพราะว่าบล็อกเลย เพราะว่าบล็อกมันไม่ได้สนใจนิยายแต่อย่างใดนะ คือตัวนิยายเรายังไม่ได้อ่านแล้วก็ไม่ได้อ่านรีวิวด้วยซ้ำอ่ะ คือซื้อเพราะว่าบล็อกล้วนๆจริงๆ เพราะเราชอบลายเส้นแบบนี้มากๆนะคะทุกคน จะเห็นว่าพูดไปเสียงสั่นไปเพราะว่าหนัก แต่ละบล็อกคือหนักมากนะ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันที่บล็อกที่สามกันเลยค่ะ สำหรับบล็อกที่สามนะคะ จะมาจากค่ายอรุณ เป็นบล็อกที่เรียกได้ว่าเรียบที่สุดและที่เคยมีมา <laughs> นะคะ ก็คือเป็นบล็อกแบบลายธรรมดามาก คือเราต้องบอกก่อนว่าเราไปได้อันเนี้ยมาเป็นมือสองนะคะเพื่อนๆ คือเราก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันใช่บล็อกจริงๆที่มากับตัวนิยายไหม คิดว่าน่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จะบอกว่านิยายเรื่องนี้ยังอ่านไม่จบด้วย คืออ่านเล่มหนึ่งไปประมาณนิดนึง แล้วก็ยังไม่ได้อ่านต่อนะคะเพื่อนๆ ก็คิดว่าน่าจะสนุกนะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันคล้ายๆกับแนวพี่ชายใช่ไหม แนวนิยายเรื่องนี้ข้าไม่ได้เขียน อืม แต่ก็มีคนบอกว่ามันค่อนข้างซู แล้วเราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบนิยายซูเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวต้องมาพิสูจน์กันทีหลังแล้วกันว่ามันจะแบบ มันจะเป็นซูในแบบที่เราชอบหรือเปล่า อ่ะแล้วก็บล็อกต่อมานะคะ บล็อกเนี้ยจะบอกว่าเราอะไปซื้อบล็อกมาจากใน Shopee แล้วเราก็ไม่รู้ว่าใน Shopee อะเขาเอารูปที่แบบมันถูกลิขสิทธิ์หรือว่ามันเป็นในเชิงพาณิชย์มาทำหรือเปล่า เราไม่แน่ใจเพราะมันเป็นบล็อกที่สำเร็จที่เขาวางขายแล้วใช่ไหม ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะขออนุญาตโชว์แบบเร็วๆแล้วกันนะคะ เพื่อไม่ให้โดนแบบลิขสิทธิ์แล้วกันเนาะ อ่ะตัวบล็อกก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ปึ๊บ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  <laughs> โอเค เป็นบล็อกของนิยายเรื่อง นิยายเรื่องนี้ข้าไม่ได้เขียนนะคะ ก็นิยายเรื่องนี้ข้าไม่ได้เขียนเนี่ยจะเป็นนิยายที่เรียกได้ว่าถ้าเป็นชายหญิงอ่ะ นี่คืออันดับหนึ่งในดวงใจของเรา เป็นนิยายที่แบบอ่านไปแล้วคืออ่านทุกรอบเขินทุกรอบคือชอบมาก คือเป็นอะไรที่ถูกจริตอะ แต่ถ้าสำหรับคนบางคนเขาอาจจะไม่ชอบนะ คือนิยายเรื่องนี้จะบอกว่ามันเป็นนิยายที่เสียงค่อนข้างแตก คนที่ชอบคือชอบเลย คนที่ไม่ชอบคือไม่ชอบเลยอะ เพราะว่าพระเอกเขาจะมีความแบบมีความขี้หึง มีความขี้หึงในระดับรุนแรง แล้วก็เหมือนกับคนที่มีปัญหาทางจิตนิดนึง ดังนั้นนะคะ อันนี้คือแล้วแต่ความชอบคนเลย แต่ว่านิยายเรื่องนี้ข้าไม่ได้เขียนก็จะเป็นนิยายที่อยู่ในดวงใจของเราตลอดกาลเล่มหนึ่งเลย อ่ะบล็อกต่อมานะคะ เราก็จะไปได้มาเป็นมือสอง ซึ่งเราคิดว่าคนที่เขาซื้อมือหนึ่งในตอนนั้นไปอ่ะ เขาน่าจะไปสั่งทำบล็อกเอง แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่ารูปที่เขาใช้อ่ะ มันจะเป็นรูปที่ถูกลิขสิทธิ์หรือเปล่า เขาไปเอารูปมาจากไหนเราก็ไม่รู้นะคะ ก็เอาเป็นว่าขอโชว์เร็วๆแล้วกันนะ อ่ะเรื่องนี้นะคะ ก็คือเรื่องเต้าหู้ไซซีนั่นเองค่ะทุกคน สำหรับเต้าหู้ไซซีเนี่ยจะบอกว่าถ้าใครชอบแนวหลัวชั่วเรื่องนี้ก็ไม่ควรพลาดนะคะเพื่อนๆ มันเป็นแนวหลัวชั่วที่รู้สึกว่าพระเอกมันก็ไม่ได้ชั่วแบบชั่วร้ายแบบเลวทรามอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า มันเป็นหลัวที่น่าตืบอะ เออ มันเป็นหลัวที่น่าหมั่นไส้ คือเมื่อไหร่มึงจะรู้ใจตัวเองสักทีว่าตัวเองรักนางเอก หรือว่าเมื่อไหร่มึงจะเห็นคุณค่าของนางเอกอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นนิยายที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะสาปส่งอีพระเอกเหมือนกันนะ แต่ก็เกลียดมันไม่ลงอ่ะ เพราะว่ามันเป็นแนวหลัวซื่อบื้ออ่ะ เออ ประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆ ก็สนุกนะ เรื่องนี้คือสนุกเลย แล้วก็ถูกจริตเรามากๆนะคะ แล้วก็บล็อกต่อมานะคะ จะคล้ายๆกับบล็อกที่แล้วเหมือนกัน ก็คือว่าเราอ่ะไปซื้อบล็อกมาจากใน Shopee แล้วเราก็ไม่แน่ใจเรื่องของลิขสิทธิ์นะ ดังนั้นเนี่ยเราจะโชว์เร็วๆนะคะเพื่อนๆ อ่ะ ปึ๊บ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  คือสำหรับผลาญในเวอร์ชั่นปกเก่าเนี่ยนะคะ เราคิดว่าเขาไม่น่าจะมีบล็อกที่เป็น Official ของเขาเองนะ เพราะว่าถ้ามีเราก็น่าจะตามหามาได้แล้วนะ แต่ว่าหาไม่ได้ก็เลยได้มาแค่ตัวหนังสือ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็อยากจะทำบล็อกให้น้องเขาหน่อย เพราะว่านี่คือนิยายที่เราชอบอีกเรื่องนึงเหมือนกันเนาะ ดังนั้นเราก็เลยไปลองหาบล็อกใน Shopee ดูนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็ไปได้มาอันนี้นะ ก็ถือว่าเป็นบล็อกที่โอเคนะ ค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็ตัวนิยายเรื่องผลาญเนี่ยจะบอกว่าเป็นนิยายแนวแบบว่าแนวแก้แค้นที่ค่อนข้างจะเดือด เออ เป็นแนวแก้แค้นที่อาจจะมีฉากของความรุนแรงค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆ ถ้าใครที่ไม่ค่อยชอบการแบบว่าตัดลิ้นตัดหูตัดอะไรอย่างเงี้ยอวัยวะ ทุกคนก็อาจจะข้ามๆบทแรกไปก่อน แต่ถ้าเกิดใครอ่านได้นะ บอกเลยเรื่องนี้มัน เรื่องนี้คือเด็ด คือมันเป็นตัวเด็ดของหลายๆคนเลยก็ว่าได้นะ ที่อ่านนิยายจีนใช่ไหม อ่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผลาญเวอร์ชัน Official นะคะ เป็นบล็อกของเขาที่ห้องสมุดเพิ่งออกมาเมื่อไม่นานมานี้เอง แล้วเราก็ได้ไปโดนมานะคะ จะบอกว่าบล็อกเนี้ยโคตรสวยอะทุกคน ดูดิ ดู detail ดิ คือสีเขาอะมันสดแบบ อือหือ คือวางบนชั้นหนังสือ คือเรียกได้ว่าเปิดสปอตไลท์ให้ชั้นหนังสือเลยก็ว่าได้นะ คือมันดูหรูหราไฮโซ แล้วก็เด่นแบบเด่นนำออกมาจากทุกบล็อกเลยอะ แล้วก็คือเสียงสั่นมากตอนนี้คือเหนื่อย <laughs> คือแต่ละเล่มเนี่ยหนักมากทุกคน อันนี้นะคะก็จะมีนิยายเป็นปกแข็งอยู่ข้างในนะ ประมาณหกเล่มนะคะ นี่นะคะ พอกางออกมาก็จะเป็นแบบนี้ อืม บอกเลยว่าบล็อกนี้หนัก หนักจริง แล้วก็ราคาก็หนักเหมือนกันประมาณ สามพัน กว่าบาทเลยนะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้เห็นเรารีวิวแยกนะคะ ทุกคนสามารถไปดูที่รีวิวแยกของเราได้นะว่าบล็อกเนี้ยเขาแถมอะไรมาให้บ้างตอนนั้นที่เราไป pre-order มานะคะเพื่อนๆ อ่ะแล้วก็บล็อกสุดท้ายของหมวดชายหญิงแล้วนะคะ บล็อกนี้จะเป็นบล็อกล่าสุดที่เราเพิ่งไปโดนมาเลยนะ เพิ่งส่งมาสดๆร้อนๆเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็คือเรื่อง ของรักของข้านั่นเอง อันนี้ก็จะมาเป็นบล็อกที่แบบเป็นหน้าตาของตัวละครเลยนะ มีด้วยกันสองเล่มจบนะคะ บางๆแบบนี้เลย แต่ว่าเขาก็ทำบล็อกนะ แล้วก็จะบอกว่าเราไม่ได้ทำแบบ unbox ให้ดูใช่ไหม เดี๋ยวเราขอมาโชว์ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็นเล่มหนึ่งนะคะทุกคน เห็นไหม ปกพระเอกจ้า ปกน้องเฮอร์ตี้ของฉัน แล้วก็เล่มสองจะเป็นปกนางเอกแบบนี้นะคะ น่ารักมากทุกคน คือแบบ ปกมาเป็นปกของนักแสดง ซึ่งแบบไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่นะเพื่อนๆ เออ อันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะแปลกใหม่สำหรับชั้นหนังสือของเราเหมือนกัน เพราะว่านิยายทั้งหมดที่เป็นบล็อกของเราเนี่ย ไม่มีบล็อกไหนที่เป็นหน้านักแสดงจริงเลย เออ มีแค่บล็อกนี้นี่แหละที่ได้มาเป็นหน้านักแสดงจริงนะคะทุกคน โอเคค่ะ แล้วก็มาเริ่มกันที่บล็อกแรกของหมวดนิยายวายบ้างนะคะ จะบอกว่านิยายวายเรามีบล็อกน้อยกว่านิยายชายหญิงนะ เราคิดว่านะ อืม โอเค ก็มาเริ่มกันที่บล็อกที่หนักที่สุด เป็นบล็อกที่ใหญ่ที่สุดเลยในบรรดานิยายวายทั้งหมดนะคะ ก็คือบล็อกของ <laughs> ยกไม่ขึ้นอ่ะ <laughs> ก็คือบล็อกของ ฮัสกี้หน้าโง่นั่นเอง จะบอกว่าตอนนี้ในหนังสือ หนังสือก็ยังอยู่ในนี้นะทุกคน หนักมาก เดี๋ยวจะขอแบบมูฟไปพลิกด้านให้ดูนะ อืม ด้านนี้ก็จะเป็นฉวนหนิงนะคะ ซึ่งบล็อกเนี้ยนะ เราจะบอกว่าเราอะทำแบบรีวิวเต็มๆเอาไว้แล้วนะ ตอน unbox ให้ดูเนาะ ก็ทุกคนไปดูเต็มๆในคลิปนั้นได้ว่าเขาแถมอะไรมาบ้าง ของแถมค่อนข้างเยอะทีเดียว แล้วก็จะเป็นบล็อกที่เป็นแม่เหล็กทั้งบล็อกเลยนะคะ ก็เป็นบล็อกที่เก็บนิยายได้ทั้งหมด สิบ เล่มแบบนี้เลย โอ้โห ใหญ่โตอลังการบานตะไทมากเพื่อนๆ แล้วก็สำหรับตัวบล็อกฮัสกี้เนี่ยนะคะ จะบอกว่าเป็นบล็อกที่เวลาวางบนชั้นหนังสือมันจะคล้ายๆกับบล็อกของผานนะ เพราะว่าสีของเขาค่อนข้างจะมีความสดใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวบล็อกค่อนข้างขนาดใหญ่ ดังนั้นเนี่ย ถ้าวางบนชั้นหนังสือมันจะทำให้ชั้นหนังสือของเราดูแบบดูขลัง ดูสวย ดูอลังการมากเลย อ่ะ แล้วก็บล็อกที่สองของนิยายวายนะคะ จะบอกว่าเป็นบล็อกที่เรียกได้ว่ามีทุกบ้านหรือเปล่า น่าจะต้องมีกันหลายคนมากๆนะคะ เพราะว่านิยายเรื่องนี้เป็นนิยายแบบในตำนาน เป็นนิยายที่ตกทุกคนเข้าด้อมนิยายวายกันมาแบบเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ ก็คือเรื่อง ปรมาจารย์ลัทธิมารนั่นเอง จะบอกว่าเราค่อนข้างจะแบบภูมิใจที่ได้บล็อกนี้มานะ เพราะว่าเราคิดว่าราคาในตอนนี้น่าจะแบบ <laughs> ค่อนข้างจะสร้างบ้านอยู่ สำหรับบล็อกของปรมาจารย์เนี่ย ตอนที่ออกมาใหม่ๆนะ จะบอกว่ากระแสค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนื่องจากว่าราคาก็แรงใช่ไหม ราคาก็น่าจะเกือบๆพันหนึ่ง แล้วก็สีของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแบบทึมๆอ่ะทุกคน เป็นสีดำๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดไม่ส่องแบบกับแสงแดดจริงๆนะ มันจะมองไม่ค่อยเห็น detail หรอก เนี่ย พวก detail อย่างเงี้ย คือตอนนี้เรานั่งอยู่หน้าแสงแดดไง มันก็เลยมองเห็น detail แต่ว่าเวลาที่เรามองด้วยตาเราเองตรงๆเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดไม่มีแสงเข้ามันจะมองไม่ค่อยเห็น แต่ข้อดีของบล็อกเนี้ยเราคิดว่ามันเป็นบล็อกที่ค่อนข้างประหยัดเนื้อที่ แล้วก็ไม่ต้องใช้พื้นที่อะไรในการกางมากมาย มันค่อนข้างเรียบง่ายอ่ะ ก็คือเป็นบล็อกที่สามารถเปิดแล้วก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็บรรจุนิยายห้าเล่มแล้วก็อีกหนึ่งเล่มพิเศษได้ด้วยนะ แล้วก็เป็นบล็อกแม่เหล็กที่ค่อนข้างแน่นแข็งแรงพอสมควร อืม ก็เป็นบล็อกที่ประหยัดเนื้อที่เอาไว้แบบวางขลังๆในชั้นหนังสือของเรานั่นเอง อ่ะโอเคมาต่อกันนะคะ พอดีเมื่อสักครู่นี้แบตกล้องเราหมดนะ ก็เลยเอาไปชาร์จไว้สักพักนึงนะคะ แล้วก็ถือโอกาสเอากล่องที่โชว์แล้วเนี่ย เก็บเข้าชั้นไปก่อนนะ แล้วก็บล็อกนิยายวายเรื่องต่อมาที่เราจะเอามาโชว์กันนะคะ ก็คือเรื่องนี้เลย นักรบพเนจรสุดขอบฟ้านั่นเองค่ะ จะบอกว่าบล็อกของเขาเนี่ยเป็นสีที่แบบถูกใจเรามากๆ เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบสีชมพูพาสเทลแบบนี้มากๆนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นอีกบล็อกหนึ่งที่เราคิดว่ามันสวย อืม แล้วก็ซีรีส์ของเขาเนี่ย คือเรายังไม่ได้อ่านเวอร์ชันนิยายนะ แต่ว่าเราดูซีรีส์แล้วก็คือแบบน่ารักมาก คือเวินเคอร์สิงเป็นอะไรที่เป็นพระเอกที่ถูกใจเรามากๆคนหนึ่งนะคะ เขามีความจีบนายเอกแบบจริงจังมาก จีบหนักมากจนเราสงสัยว่า หุยนี่มันผ่านกองเซ็นเซอร์จีนมาได้ยังไงวะ เออ คือจีบแรงมากจริงๆนะเพื่อนๆ อยากให้ทุกคนไปดูซีรีส์เรื่องนั้นมากๆเลย คือดีมากๆนะคะเพื่อนๆ ต่อไปก็จะเป็นบล็อกของนิยายที่แบบว่าเป็นหนึ่งในใจของเราตลอดกาลนานเทอญเลยนะคะ เพราะว่าถ้าทุกคนเห็นข้างหลังก็คือจะเป็นโปสเตอร์ของเขานั่นเองนะ ก็คือเรื่องตัวร้ายอย่างข้าจะหนีเอาตัวรอดยังไงดี คือสำหรับเรื่องตัวร้ายอย่างข้าเนี่ยจะบอกว่าเราอะไม่ทันตอนบล็อก Official ของเขานะคะ คือเราเข้าสู่วงการของเขาช้าเกินไปหน่อย ก็เลยทำให้จองไม่ทันนะคะ ก็เลยแบบได้แต่ไปสั่งทำบล็อกข้างนอกมา แล้วบล็อกที่เราไปสั่งทำเนี่ยก็อยู่ใน Shopee เหมือนเดิมนะคะ เป็นร้านที่แบบว่าเขามีบล็อกสำเร็จรูปให้เราแล้วนะ เราก็เลยไม่รู้ว่ารูปเขาเนี่ยมันแบบมันถูกลิขสิทธิ์ขนาดไหน ก็เลยจะมาโชว์แบบเร็วๆให้ดูแล้วกันนะคะ อ่า บล็อกก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ขอโชว์เร็วๆนะ คือก็จะเป็นบล็อกแบบรูปวิวทิวทัศน์ใบไผ่อะไรตามปกตินะคะเพื่อนๆ คือเราจะบอกว่าตัวร้ายอย่างข้าจะหนีเอาตัวรอดยังไงดีเนี่ย มันเป็นนิยายที่มีความทั้งตลกแล้วก็มีความน่ารักของตัวพระเอกมากๆ พระเอกเป็นพระเอกใน type ที่เราชอบมาก ก็คือเป็น type ลูกหมา เป็นเมะลูกหมา เราเนี่ยชอบลั่วปิงเหอแบบมากๆนะคะ เป็นพระเอกที่อยู่ในใจของเราตลอดกาล แล้วก็ยังหาพระเอกที่แบบว่าเป็นเมะลูกหมาที่น่ารักขนาดนี้ยังไม่เจออะ เออ จริงๆ คือเป็นเรื่องที่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยอ่านน่ะ เราจะแนะนำแบบมากๆแบบสิบเต็มสิบไม่หักเลยสำหรับเล่มนี้นะคะ บล็อกต่อมานะคะ จะเป็นบล็อกของนิยายจีนที่คนไทยแต่งบ้าง เป็นเรื่องที่เคยอยู่ใน Read อะไรที่เราเคยอ่านมานะคะ แต่ว่าเราก็ยังอ่านเขาไม่จบนะ เราอ่านได้แค่ช่วงต้นๆเรื่องเท่านั้นนะคะ ก็คือเรื่องนี้เลยข้าอยากเป็นแค่ตัวประกอบจ้า บล็อกของเขาเนี่ยก็จะมีความคลีนๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นสีขาวแล้วก็เป็นรูปแบบว่าบึงน้ำทะเลสาบอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นบล็อกที่ค่อนข้างจะคลีนมากสวยมากสำหรับเรานะคะ คือมันดูเป็นวิวทิวทัศน์เฉยๆที่ไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหม แต่เราก็รู้สึกว่ามันก็สวยอะ เออ มันก็สวยเป็นอีกแบบนึงเหมือนกันนะ สำหรับเรื่องนี้นะ มันจะออกแนวเป็นแนวตลกนะคะ เพราะว่าตัวนายเอกจะเข้าไปในนิยายที่เขาอ่านยังไม่จบใช่ไหม แล้วก็ในนิยายเนี้ยจะมีตัวละครเอกที่เป็นนายเอกของเรื่องเนี่ย เขาเป็นต้วนซิ่ว ต้วนซิ่วก็คือชายรักชายที่ไปแต่งงานกับพระเอกของเรื่อง แล้วตัวเขาก็หลุดเข้าไปในร่างของต้วนซิ่วคนนี้นะคะ ซึ่งพระเอกของเรื่องเนี่ยไม่ชอบแฟนตัวเอง เหมือนกับว่าเป็นเชิงถูกบังคับให้ต้องแต่งงานกันอะไรแบบนี้นะ ก็เป็นแนวที่น่ารักนะคะ ถึงแม้ว่าพล็อตมันจะออกแนวเดิมๆซ้ำๆแบบที่เราเห็นๆกันเนาะ ก็คือเป็นแนวทะลุมิติใช่ไหม แต่เราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันก็มีเสน่ห์ของมันน่ะ อืม ถึงแม้ว่าพล็อตแต่ละเรื่องมันจะคล้ายๆกัน แต่แต่ละเรื่องก็จะมีเสน่ห์เฉพาะของแต่ละเรื่องไปใช่ไหม เออ เรื่องนี้ก็จะมีความตลก มีความน่ารักนะคะ ถ้าเกิดใครชอบนิยายแนวเบาสมอง เราก็แนะนำเรื่องนี้นะ สำหรับบล็อกต่อมานะคะ ก็จะเป็นนิยายวายที่เราเพิ่งได้มาไม่นานมานี้ แล้วก็รู้สึกว่ามันสวยมาก ลายเส้นคือดีมากๆนะคะเพื่อนๆ ก็คือบล็อกของเรื่องนี้เลย จอมมารก็อยากรู้เช่นกันค่ะ เรื่องเนี้ยคือเราแบบโดนบล็อกตกจริงๆเลยนะ เพราะว่าบล็อกเขาดีมากๆอ่ะ คือแบบไม่สามารถจะพลาดไปได้เลยนะ ด้วยทั้งสีสันเอย แล้วก็ลายเส้นเอยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นยังไงเราก็ยังไม่รู้นะคะ เพราะว่าเราเพิ่งได้อ่านแค่ตัวอย่างทดลองอ่านของเขา แล้วก็ยังดองน้องอยู่ คือไปอ่านตัวอย่างทดลองอ่านแล้วก็ชอบตัวอย่างมากๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นแนวของเราเลย เป็นแนวตลก เออ เราก็เลยไปซื้อมานะคะ เป็นบล็อกนี้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้อ่านเต็มๆนะ ถ้ามีโอกาสได้อ่านเต็มๆเมื่อไหร่ก็จะทำรีวิวให้นะคะ อ่ะทุกคนก็ใกล้จะหมดแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกรองสุดท้ายแล้ว บล็อกรองสุดท้ายนี้ก็จะเป็นบล็อกที่เราเพิ่งได้มาไม่นานเหมือนกัน ก็คือเรื่องนี้เลย มังกรเร้นฟ้านั่นเองนะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ลายเส้นสวยถูกใจเรามากๆ เพราะว่าอาจารย์ฉงกงค่ะ อาจารย์ฉงกงเขาเป็นแบบนักวาดที่มีชื่อมากๆ แล้วก็วาดลายเส้นได้ดีมากนะ แต่ว่าสำหรับส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ เราก็ยังบอกไม่ได้ว่ามันจะออกมาในโทนไหนนะ แต่ก็คิดว่าจากรูปปกเนี่ยน่าจะมีความไม่ใช่นิยายตลก น่าจะมีความซีเรียสพอสมควร แล้วก็อาจจะมีความบาปด้วยนะคะทุกคน เพราะอะไร เพราะว่าดูปกเล่มหนึ่งสิจ๊ะ มีความพงความพระนะจ๊ะ ฉันก็แบบ อืม ก่อนจะอ่านฉันต้องทำใจกับความเป็นคนบาปนิดหนึ่ง มีคนบอกว่าน้องดีมากนะคะ มีคนบอกว่าน้องสนุกมากก็เลยเก็บเอาไว้บนชั้นหนังสือก่อน แล้วของมันต้องมีใช่ไหม อืม ก็เอามาเก็บไว้ก่อนละกันเนาะ อันนี้เป็นของสำนักพิมพ์ฝูโนเวลนะคะ อ่ะ แล้วก็มากันถึงบล็อกสุดท้ายแล้วนะคะ ของวันนี้ของนิยายวายทั้งหมดที่เรามีนะ เป็นบล็อกที่เพิ่งไปสอยมาจากงานสัปดาห์หนังสือแบบครั้งล่าสุดนี้เลย ก็คือเรื่องวัตถุโบราณลงเขานั่นเอง สำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นนิยายแนวตลกนะทุกคน เป็นนิยายที่เราก็ยังไม่ได้อ่านเหมือนกันเห็นไหม เพราะว่ายังซีลอยู่เลยนะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเกิดสมมติว่ามีโอกาสได้อ่านเดี๋ยวจะทำรีวิวแล้วกันนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะทุกคนก็จบครบหมดแล้วนะสำหรับบล็อกทั้งหมดที่เรามีบนชั้นหนังสือของเรานั่นเองนะ ทุกคนนะจะมีบล็อกเยอะกว่าเราอีกนะ คือจริงๆแล้วเราก็เพิ่งมาสะสมบล็อกเมื่อไม่นานมานี้นะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราไม่ค่อยจะซื้อบล็อกมากเท่าไหร่ ก็คือเน้นแบบเก็บเล่มมากกว่าใช่ไหม แต่ตอนหลังๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิดสมมติว่านิยายเรื่องไหนมันกระแสดีเราก็ควรจะมีแบบบล็อกเขาเก็บเอาไว้บ้างอะเพราะว่าถ้าเกิดไปตามซื้อตอนหลังอะทุกคนมันมันแพงมากอะเออมันแพงจนแบบมันเกินจริงอืมเราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราต้องไปซื้อแบบมือสองต่อราคาแพงๆเราสู้ซื้อมือหนึ่งไปเลยดีกว่าคือกัดฟันทีเดียวนะ แต่ว่าสำหรับบล็อกทั้งหมดในวันนี้นะคะ มันจะยังขาดอีกบล็อกนึง ก็คือบล็อกของกลรักสกัดครองโลก อันนั้นน้องเขายังมาไม่ถึงนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดมาถึงแล้วอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวไว้ค่อยทำคลิปอีกทีนึงแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคค่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะ ใครมีบล็อกอะไรก็มาอัปเดตกับเราข้างใต้คอมเมนต์ได้นะคะ สำหรับวันนี้เราไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า